สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
ช่องเขาขาด
ช่องเขาขาดนะครับนี่
ช่องเขาขาด2025
โอ้โห
นี่ครับเปิดตัว elite สาวๆ
ที่นี่ถือว่า warm ได้เลยนะเนี่ย <laughs> warm ได้เลยนะครับ
warm ได้เลย อากาศดีวันนี้
เฮ้ย ตรงนี้เย็นอยู่นะ
work ตรงนี้ดีเลย
ตอนนี้เรามาถึงที่งานแล้วครับ โอ้โหอันนี้เคยเจอกันที่แรก เราเจอกันที่แรกที่ไหนวะ ทูเลเหรอวะ
ทะเล เราต้องเจอกันเขากระโจมก่อนเหรอพี่ <laughs> ไม่เจอกันทูเล
อ๋อ
อุ้ย
ไปเช็คดิเดี๋ยวขอเช็คหน้าก่อนเช็คอินน่ะ เอาเช็คอินดิ ไปสิ แล้วพี่เล็กไปไหนล่ะ ฮะ
เข้าห้องน้ำพี่
อ๋อรอเขาก่อนใช่ไหม เฮ้ยมาตรวจอุปกรณ์ก่อนสิ
ผ่านอีกเลนหนึ่งเลนนู้นนะคะ
ไปครับ ไม่ต้องไปไหนแล้วครับเขาปล่อยตัวตรงนี้ครับ
สำหรับท่านที่มาถึงแล้วนะคะขอความร่วมมือด้วยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับ
เห็นกล้องไม่ได้
เดินผ่านมันจะมีผล
มีดิวด้วยโห ดีที่หายเลย
มันจะมีผลต่อบีบของ
เจ็บตั้งแต่5 โลแรก
ไม่เดินผ่านตรงนี้นะคะ ไม่เดินผ่านเส้นไฟนะ
ซื้อกาแฟกินดีกว่า ว่า โทษนะครับ
ระหว่างช่วงเวลานี้นะคะ
ตอนนี้ นักวิ่ง30 กิโลของเรา
เครื่องเสียงเปิดเพลงเบาๆคลอๆได้
ได้เข้ามาอยู่กันเยอะแยะแล้วนะครับ
เปิดเพลงเบา
อ้าวสวัสดี
สู้ๆครับสวัสดีครับเอ้าครับ
สวัสดี เจอกันอีกแล้ว
ผมลง10 โลเองพี่โอ้
อ้าวทำไมอ่ะ
ๆไม่พูดปุ๊บเสียงมัน
ผม เอาพรรษาน้อยกว่าพี่ไง
แรงขึ้นไปเลย
ผมให้พี่ไป 30 ไม่ผมเพิ่งหายเจ็บพี่
ไป จะเอาถ้วยแน่นอนเลย ถึงว่า
ผมไม่ได้วิ่งมาเกือบปีอ่ะ
เออ
เพิ่งกลับมาวิ่งมาซ้อมได้เอง
ผมก็ว่าเจอตั้งแต่ทูเลครั้งสุดท้าย
ตอนนี้ถ่ายรูปหน้าเส้นกระเถิบมาที่ด้านหน้าเส้นได้เลยนะคะ
ใช่ เจ็บเดี๋ยวตากปีนี้เจอกัน
เพราะว่าใกล้ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะจะเป็นการเข้าพิธีการนะคะในส่วนของการเปิดกิจกรรมนั่นเองนะคะจึงขอความร่วมมือพี่ๆนักวิ่งนะคะสำหรับกิจกรรมช่องเขาขาด
โอเคโอเคแน่นอนเดี๋ยวไปเก็บเกี่ยว
2025 นะคะเป็นช่องเขาขาดเทรลก็จะขอความร่วมมือทุกๆท่านค่ะ ระยะ 30 กิโลเชิญเข้าเส้นได้เลยค่ะ
มากครับ ครับ ไอ้นี่มันเตือนอะไรของมันไม่เข้าใจว่ะ เตือนเวลาถ่ายแล้ว
กลัวเปลืองแบต อ๋อด้านหน้าก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน
ไม่ขึ้นใช่ไหม สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับสวัสดีครับ เต็มที่นะครับ ลากทีมผมไปด้วยได้ไหม
ไม่ไหว ไม่ตามน้องไม่ไหวตามน้องตามน้องไม่ไหวตามใครไม่ไหวเลย
พาไปด้วยพาไปด้วย เงินนะก็มีริมผาเลยครับ
เอาละค่ะในช่วงเวลานี้นะคะก็
ริมผาริมผาริมผา
ถึงเวลา
พี่เสือผมอยู่ไหนเนี่ยพี่เสือผมยังไม่มาเลยเนี่ย
พี่ๆกระเถิบมาด้านหน้าอีก
พี่เห็น
ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานกท
ไม่ ขับรถเลยไป10 กิโล
สำนักงาน กาญจนบุรี
ขับรถเลยไปเลย
ท่านนายอำเภอไทรโยค
สวัสดีค่ะ
มันผีหลอกเลยอ่ะมันมืดมากเลยตรงเนี้ย
ท่านผู้อำนวยการกองวางแผนและสหกรณ์สำนักงาน
แถวบ้านตัวเอง
ดีแล้วที่มาทัน
ทางพัฒนา
แท้
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรโยค
ขับเลยมันเกิน10 โลเลยเปล่าวะ
เขาเปิดงานอยู่อย่าพูดดัง
ท่านสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรไทรโยค
ๆเป็นไรอ่ะ
และท่านนักกีฬาท่านแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ในนามของจังหวัดกาญจนบุรีกระผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม
พิเศษ
ผู้หญิง
วิ่งช่องเขาขาด
พิเศษ
วิบสปอน
เทรล
VIP
พี่
ร่วมกันค่ะ กับภายในงานช่องเขาขาดเทรล 2025 ในครั้งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
แล้ววิ่งตามด้วยเปล่า เชียร์ด้วย
โอ้โห
ค่ะเดี๋ยวขอนักวิ่งด้านหลังทำมือเย่หน่อยได้ไหมคะบอกด้วยนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ และก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านค่ะ 3 2 1 เริ่มค่ะ ปล่อยตัวไปแล้วนะคะกับในส่วนของกิจกรรมวิ่งรายการช่องเขาขาดเทรล 2025 ค่ะ ค่ะปล่อยไปแล้วนะคะสำหรับระยะ 30 กิโลค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
10 บาทเอง
ค่ะอากาศดีๆแบบนี้เลยนะคะ
นี่ครับเราเจอมิตรสหาย
หลายๆท่านก็นอนหลับพักผ่อนเต็มอิ่ม
กี่โลครับเห็นเมื่อคืนโพสอยู่อ๋อ
บางท่านก็บอกว่าตื่นเต้นนอนไม่ค่อยหลับ
อันนี้ไปดูเดี๋ยวนี้เขาวิ่งเยอะขึ้นแล้วนะเราวิ่งน้อยลงเราตอนนี้เหลือ10 โลเองเนี่ย
บางท่านก็ เตรียมพร้อมมาแล้วเรียบร้อยอ่ะ
เอา elite ก็อย่างนี้แหละ
ที่สำคัญนุ่น
ห้องน้ำจะอยู่บริเวณด้านหลัง
ฝนมาแล้วครับ
ก็วันนี้ดู100%นะฝนตก
บูธ
ฝนมาแล้วครับโอ้โหตรงนั้นน่ากลัวมากเลยอ่ะ
โรงพยาบาลสินแพทย์กาญจนบุรีนะคะ
เราขึ้นปะเราขึ้นไปข้างบนนั้นปะไม่ขึ้น
ไม่
จะอยู่แถวๆนั้นห้องน้ำจะมี
ไปใช่ไหม ก็เมื่อวานตกทั้งวันเลย
เนี่ยเขาวิ่งออกไปนู่นแล้วเห็นไหม
เป็นรถห้องน้ำ1จุดนะคะและก็จะมีด้านหลังห้องน้ำ
ไหนอะพี่อ๋อนั่น ใช่ไหม
ใคร
อ๋อขออภัยค่ะด้านหลัง
วิ่งผู้หญิงวิ่ง
ออกไป 30 นู่นไง
รถห้องน้ำจะมีห้องน้ำอีกทีหนึ่ง
อ๋อเขาออกไป 30
ตอนนี้เราก็ปล่อยตัวเขากันไปหมดแล้ว40ไอ้30กับ20สบายจัง ดูอากาศบรรยากาศสิ ไปรอรับไปรอรับ
ทำไมมาเท่าไหร่เนี่ย
นี่ อันนี้ที่หัดวิ่งมินิอยู่ครับ
มาวิ่งเล่นใช่ไหมคะ
รอด้วยนะรอด้วยนะ
น้องใหม่ใช่ไหม น้องใหม่ใช่ไหมครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่มือใหม่ครั้งแรกเลยครับของปีนี้ครั้งแรกเลย
พอรู้ว่าเป็นถนนเยอะพี่ไม่เอาเลยเอาแต่น้ำคนเดียวพอขี้เกียจ
พี่ผมไม่ได้พกอะไรเลยนะเนี่ย
ไม่เอา
ก็เขาไม่ได้บังคับอะไรเลยนี่
ใช่เหมือนกันแต่น้ำมาเผื่อว่าไปนอนห้องแงอยู่ตรงไหน
โอ้พี่หมอกสวยมากเลย
เสียดายว่ะทำไมเขาไม่ทำเหมือนโบเลตให้ไปอยู่ตรงนู้น start finish อะ
อ๋อเหรอ
เวลาปล่อยตัวโคตรอลังเลย
ไม่รู้
มันไม่มีตึกบังไง
อ๋อ
หมอกแบบฟินมาก
นี่ไอ้พวก30เขาวิ่งไปเก็บระยะตรงนู้นก่อนนะ
ไปแล้ว เขาเปลี่ยนเส้นทางนิดนึงเพราะว่าเข้าตรงนี้ตัดไป 4-5 โลแล้วมั้งพี่ว่าน่าจะไม่ได้ไปตรงกองขี้ช้าง
อ๋อ ไม่รู้พี่ผมไม่รู้ผมไม่ใช่คนแถวนี้พี่ พี่เสือไปแล้วเนี่ยพี่เสือไปแล้วพี่เสือขับรถเลยไป10 กิโลผมก็งงพี่แถวบ้านพี่เลยไปไหน
สรุปลง half หรือ 30
30พี่เสือ30
แต่มันไม่มีป้ายบอก
นะคะแล้วก็
นี่ครับ
ทุกท่านค่ะระยะ10 กิโลเข้าเส้นได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรา จะมาดู 10K ปล่อยตัวกัน
ระยะ10กิโลเข้าเส้นได้เลยนะคะแต่ต้องเช็คอินก่อนนะ ใครยังไม่ได้เช็คอินไม่ได้นะคะเข้าเส้นเลยค่ะระยะ10กิโล แล้วก็ต้องประชาสัมพันธ์บอกแจ้งอีก
ตอนนี้
แม่งไม่ได้เอาบัตรประชาชนมาว่ะ
ไม่ต้องใช้
ใช่เนี่ย
ตอนนี้นักกีฬาของเราได้เข้ามาครบแล้วนะครับ
ลงทะเบียนเลยนะคะ
อยากกินหวาน
ที่สี่
ที่
หวาน
แจ้งไปเมื่อ
4
วันนี้ที่สี่รุ่นอายุครับ
สักครู่นี้เลขผิดนะคะ
ครับ
จ่ายตังมา
ลองเช็คดู
อันนี้ที่ 5
ห้ารุ่นอายุ
นะคะว่าเลขผิด
ผมที่หกรุ่นอายุ
รีบ
ถ้าใช่นะคะเชิญลงทะเบียนเลยค่ะ
อัพอายุกันนะ กินได้ ไอ้นี่เลยอย่างนี้ก็เปิดกินก็ได้พี่ กาแฟโอเคอยู่ นี่ครับบรรยากาศ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ profreeze ส่งเข้าประกวดค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ profreeze นะคะ ต่อมาค่ะอันดับที่ 4 ค่ะ ได้แก่คุณชมมณีค่ะ เลข bib 0034 ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ท่าทางจะเป็น profreeze ส่งเข้าประกวดอีกแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อพี่ๆนักวิ่งจริง ๆ ค่ะ ใช้ดีมากๆจริง ๆ กลิ่นหอมด้วยเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ต่อมาอันดับที่ 3 ค่ะ ได้แก่คุณกองจิตค่ะ เลขบิบ 3027 ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
33 ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นอันดับที่ 1 ของรายการค่ะ ได้แก่คุณเสวยสุขนะคะ เลขบิด 3053 ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันนะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ต่อมาค่ะ 30 กิโลรุ่นอายุ 50-59